ใช้ cushion โจวีน่าศูนย์สามอยู่ ต้องใช้รองพื้นโจวีน่าเบอร์อะไร วันนี้มาสวอชให้ดูค่ะ ได้มาแล้วทุกคน อันนี้คือเป็นรองพื้นของโจวีน่า อุ๊ย ซองแบบบางๆเวอร์ เพราะว่าเราเนี่ย สั่งเป็นรองพื้นแบบซองมานะคะ มีหกสีนะคะเซมเรากดมาเป็นเบอร์ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเคยใช้ cushion ของโจวีน่าเขาแล้ว เราใช้เป็นเบอร์ศูนย์สาม แล้วเราก็รู้สึกว่า cushion ศูนย์สามเนี่ย มันมีความเหลืองกว่าผิวเราไปหน่อย เราก็เลยไปดูเฉดสีรองพื้น เฉดสีที่ทางแบรนด์สวอชก็คือเป็นแบบนี้ แล้วแบรนด์ก็บอกว่าถ้าใครเคยใช้ cushion ศูนย์สาม ก็คือสั่งรองพื้น ศูนย์สาม ได้เลย เลือดนะเส้นเลือดเราเป็นแบบนี้ เราก็จะใช้รองพื้นสี neutral ส่วนตัวจะชอบใช้เอ่อเฉดที่มันขาวกว่าผิวหน้าจริงๆของเราประมาณแบบครึ่งเฉดที่แบบเวลาเรา shading หรือว่าแบบแต่งหน้าให้มันเสร็จเนี่ย มันก็จะแบบพอดีเบอร์ศูนย์สองนะคะ เดี๋ยวมาสวอชกันครับ เอามาแค่นี้เองนะทุกคน อันนี้ศูนย์สอง ศูนย์สามค่ะ ใช้คนละนิ้วกันนะเธอ ศูนย์สอง ศูนย์สามนะคะ แล้วพลอยก็จะมาลองสวอชนี่ cushion เบอร์ศูนย์สามที่พลอยมีอยู่นะ อ่ะ นี่ อืม ไม่เหมือน รู้สึกได้เลยว่าพื้นเนี่ยจะมีความเข้มข้นกว่า cushion นะคะ นี่คือรองพื้นเบอร์ศูนย์สองของโจวีน่าค่ะ นี่คือรองพื้นเบอร์ศูนย์สามของโจวีน่าค่ะ และนี่คือ cushion เบอร์ศูนย์สามของโจวีน่าค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ โทนสีเป็นประมาณไหน อ่ะ ใครที่ใช้ cushion เบอร์ศูนย์สามแบบพลอยมานะคะ ทางแบรนด์บอกว่าให้ใช้รองพื้นศูนย์สามได้เลย อ่ะ ลองเทียบนะ เอาล่ะ ข้างนี้เราจะใช้เป็นศูนย์สองนะคะ บีบมาเลยเขาบอกว่าไม่ต้องใช้เยอะ เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปกปิดให้ผิวสวยแต่มีความบางเบาไม่ต้องใช้เยอะ ใช้แค่นี้นะคะ จะใช้มือในการเกลี่ยเลยนะคะ แบบ feel แบบโบโบเบเบ้เลย อยากรู้ว่า มันเกลี่ยได้ง่ายจริงเหรอคุณพี่ อะ โซะ โอ้โห เนื้อสีชัดมากทุกคน feeling แรกคือเนื้อสีชัด ชัดเกิน เอ่อ มีความเกลี่ยได้ แต่ถามว่าเกลี่ยง่ายขนาดนั้นไหมก็ ก็ไม่นะ ถ้าจะให้มีความปกปิดมันก็ต้องมีความแบบเหนืดๆอยู่แล้วปะ อืม นี่ครึ่งหนึ่ง แบบ ไม่ตัดต่อแบบใช้มือแบบแบบให้ดูสี อืม First impression นะคะพลอยรู้สึกว่าเขาให้การปกปิดที่แบบดีเลยทุกคน ทุกคนสังเกตเห็นอันนี้ ยังไม่ได้ทานะ อันนี้ทาแล้ว แต่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่า เนี่ย ตรงนี้ของพลอยอะผิวมันแห้งพลอยกันคิ้วแล้วแบบว่าเหมือนกับเออมันแบบ มันลอกๆมันลอกมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ย ตรงข้างจมูกเป็นแบบนี้นะคะนี่ คืออ่ะถ้าถอยปุ๊บอ่ะอิสถอยปุ๊บเฮ้ย ปกป้องปกปิด เพราะว่ามันเบลอผิวได้ดีนะ มันผิวสวยเลย ไม่มันนะเนี่ยไม่มัน แต่ว่าตรงไหนที่เรามีปัญหาอย่างเช่นเนี่ย พอแบบผิวแห้งลอกตรงเนี้ย ก็คือเห็นเลย เห็นอิสเกรดเกรดเลยนะคะ แล้วก็ข้างจมูกก็คือจะเห็นอยู่เลย นี่ อ่ะ นี่คือ finish ของ ศูนย์สอง นะคะ อันนี้ใช้เป็น ศูนย์สาม นะคะ ทุกคน อืม นี่นะคะ คือเบอร์ ศูนย์สาม ค่ะ อันนี้คือสีที่เพิ่งบีบนะคะ แล้วนี่คือสีที่ผ่านไป ห้า นาที เนี่ยเห็นไหมมันจะมีความแบบเข้มขึ้นนิดนึง
พลอยว่าเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจนะ เพราะว่าไอ้ใบที่เขาแทรกมาทุกคน ด้านหลังมันก็เป็น how to การใช้เนาะสำหรับคนที่ผิวมัน มีสิว ผิวแห้ง แล้วก็ผิวผสมนะคะ ซึ่งเห็นไหมล่ะ ตรงเนี้ยที่เราแห้งอะ่ะ เราก็คือจะต้องมีการบำรุงด้วยเซรั่มมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ ที่เขาแบบบอกมา แต่คือเราอะมันลองให้แบบให้เห็นสดๆไงว่าถ้าผิวเราที่ไม่ได้มีการบำรุงหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงแล้วช่วงนี้คือเมนมาด้วยโจวีน่ารอบนี้เนี่ยเขามาแบบโอเคนะที่เขาเนี่ยกล้าที่จะทำแบบซองออกมานะ เพราะว่ามันทำให้เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นด้วยคนดูผิวนี่แดดมาละศูนย์สาม ศูนย์สอง สรุปนะคะ finish คือผิวสวยมากอ่ะทุกคนดูผิวสวยแบบ แบบเป็นไงล่ะ แบบสวยนะคะ แล้วก็พลอยอะลงรองพื้นน้อยไง มันก็จะได้ผิวประมาณนี้นะคะ ปกปิดรอยแดงได้ดีนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบใช้รองพื้นแบบหนาหน่อยเน้นปกปิดหน่อยอะแล้วใช้ cushion โจวีน่าเบอร์สามไปเบอร์สามได้เลย แต่ถ้าใครที่ลงรองพื้นแบบน้อยๆแบบพลอยนะ ใช้ได้ทั้งสามแล้วก็ทั้งสองเลยทุกคนเห็นปะ finish ผิวคือแบบสวยมากเลยว่าถ้าตรงไหนที่เราผิวแห้งอะเห็นไหมตรงเนี้ยของพลอยมันก็ลอกๆเห็นไหมอ่ะข้างจมูกอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาอะไม่มีความมันเลยนะ ตอนแรกคิดว่าแบบเออเอาแป้งลงมาคิดว่าต้องเซตแป้งเออไม่ต้องเซตอะคือมันแบบ พลอยว่ามันเป็นเนื้อที่มีความหนึบแล้วก็เกาะผิวหน้าได้ดี เดี๋ยวเราจะมาลองแบบว่าปกปิดเพิ่มได้ไหมล่ะป้าว่าใช้แบบน้อยมาก
ทิ้งท้ายด้วยการทดสอบการกันน้ำ